ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามบรรยากาศการจับกุ้งก้ามกรามสัตว์เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์และอาหารยอดฮิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างคึกคัก โดยพบว่าเริ่มมีพ่อค้าแม่ค้าคนกลางต่างจังหวัดทั่วทั้งภาคอีสานเข้ามารับซื้อกุ้งก้ามกรามสดๆจากบ่อเที่ยวละ 100-200 กิโลกรัมพร้อมกับสั่งจองล่วงหน้าเพื่อนำไปส่งร้านอาหารตามจุดรับซื้อในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงรายละหลายตัน หลังหลายพื้นที่ได้มีการผ่อนคลายมาตรการโควิด-19 เตรียมเข้าสู่โรคประจำถิ่น นายอาทิตย์ภูบุญเติมอายุ 52 ปี เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกรามบ้านตูมหมู่ที่ 4 ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าบรรยากาศการจับกุ้งก้ามกรามจำหน่ายก่อนที่จะเริ่มต้นช่วงเทศกาลสงกรานต์เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง เนื่องจากในหลายพื้นที่ได้มีการผ่อนคลายมาตรการโควิด-19 เพื่อเตรียมเข้าสู่โรคประจำถิ่น หลังจากก่อนหน้านี้ซบเซามาตั้งแต่หลังเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาทางนี้ตนเองได้สำรองกุ้งก้ามกรามที่ได้ขนาดจับจำหน่ายเฉลี่ย 20-25 ตัวต่อ 1 กิโลกรัม เพื่อจำหน่ายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประมาณ 2-3 ตัน โดยจะมีพ่อค้าจากต่างจังหวัดมาจองไว้ และนัดหมายมารับที่ปากบ่อเที่ยวละ 100-200 กิโลกรัม โดยราคาขายส่งที่ปากบ่อราคากิโลกรัมละ 250 บาท ขณะที่พ่อค้าคนกลางจะบวกค่าขนส่งเพิ่มอีก 20-30 บาทตามระยะทาง ทั้งนี้จากการสอบถามพ่อค้าคนกลางว่าสถานการณ์โควิด-19 ยังมีการติดเชื้ออยู่เป็นจำนวนมากก็ไม่ส่งผลกระทบกับบรรยากาศการซื้อขายในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ เพราะกุ้งก้ามกรามได้ชื่อว่าเป็นเมนูยอดฮิตในช่วงของเทศกาลสงกรานต์
ปีนี้ก็กุ้งสำรองขายสงกรานต์ก็มีอยู่ครับก็บ่แม่นอย่างหลายปานใดก็พอได้ครับก็
สามารถที่จะปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูและยังเป็นของฝากได้อีกด้วย